สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สาม อ่ะก่อนอื่นเลย เรื่องที่แล้วเรียนเรื่องอะไรไปคะเราเรียนในเรื่องของการบวกการลบใช่ไหม ของการวัดปริมาตรแล้วหน่วยเดียวเลยที่เรื่องเนี้ยง่ายๆเลยที่นักเรียนต้องจำก็คืออะไรคะ หนึ่งลิตร เท่ากับ กี่มิลลิลิตรแล้ว หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรมีแค่นี้เองในเรื่องของหน่วยวัดปริมาตรที่เขาใช้กันบ่อยที่สุด อ่ะเราทำการบวกการลบไปแล้วต่อไปการคูณกับการหารเหมือนกันไหมเหมือนกันเพียงแต่ว่าสิ่งที่ครูเป็นห่วงที่สุดก็คือการท่องสูตรคูณ ไปฝึกท่องสูตรคูณมาแล้วมาสอบกับครูไนท์นะคะ สอบคนที่ยังไม่สอบ อ่ะ เราดูหน่วยไหนก่อนหน่วยที่เล็กที่สุดก่อนคือหน่วยมิลลิลิตรใช่ไหมเราต้องคูณในหน่วยของมิลลิลิตรก่อนเอาห้าไปคูณกับอะไรก่อนจากขวาสุดคือห้าคูณศูนย์ตรงนี้ ห้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์ เลขไหนคูณกับศูนย์จะได้ศูนย์ ไม่เหมือนกันนะครูเคยบอกแล้วใช่ไหมว่า หนึ่ง คูณศูนย์ก็จะได้ศูนย์ไม่ว่าเลขไหนคูณกับศูนย์ก็ตามเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคูณกับศูนย์ก็จะได้ศูนย์แต่ว่าถ้าเลขไหน คูณกับหนึ่งจะได้เลข นั้นเช่นสองคูณกับหนึ่งได้สองมันจะต่างจากศูนย์นะคะเนี่ย ศูนย์ตรงนี้ต่างจากหนึ่งนะถ้าอะไรที่คูณกับศูนย์ก็จะได้ศูนย์แต่ถ้าอะไรเลขไหนเนี่ยคูณกับหนึ่งก็จะได้เลขนั้นเช่นถ้าสามคูณกับหนึ่งก็จะได้สาม ศูนย์จะต่างกับหนึ่งนะคะอันนี้ครูสรุปให้อ่ะเพราะฉะนั้นห้าคูณกับศูนย์ก็จะได้ศูนย์เพราะว่าอะไรที่คูณกับศูนย์ก็จะได้ศูนย์เสมอเลยนะต่อไปห้าคูณกับศูนย์ตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมห้าคูณกับศูนย์ตัวไหนต่อ ตรงนี้ ห้าคูณกับศูนย์ได้ศูนย์และห้าคูณกับหนึ่งต่อได้ห้าวิธีการคูณคือเราต้องคูณจากขวาสุดไปอย่างนี้ เห็นไหมเมื่อกี้ครูคูณตรงนี้ก่อนแล้วไปตรงไหนตึ๊ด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 ไปทางฝั่งซ้ายเรื่อยๆ นี่มือขวานี่มือซ้าย โอเคนะ ต่อไป จบของมิลลิลิตรแล้วใช่ไหม อ่ะต่อไปของอะไรต่อของลิตร ถ้าจะเอาห้าคูณกับตรงนี้ลำบากไหมครูเอาห้ามาเขียนตรงนี้นะแล้วใส่เครื่องหมายคูณจะง่ายกว่าอ่ะต่อไป ห้าคูณกับสามได้ ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้า ใส่ห้าทด หนึ่ง ต่อไปห้าคูณกับสามตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมเหลือห้าคูณกับอะไรคะคูณกับหนึ่ง ห้าคูณกับหนึ่งได้ ห้าบวกกับทดหนึ่งเป็น หก ใส่เลย แล้วถามก่อนว่าอย่าเพิ่งตอบนะเราต้องดูก่อนว่ามันจะเปลี่ยนหน่วยได้ไหมดูตรงไหนดูตรงมิลลิลิตร ที่ครูเขียนตรงนี้ว่าหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เราต้องมาดูกันก่อนว่าโจทย์อ่ะมันเป็น หนึ่งพัน หรือเปล่า มันเกิน หนึ่งพัน ไหม ถ้าเกิน หนึ่งพัน หรือเป็น หนึ่งพัน เราต้องเปลี่ยนให้เป็นลิตร อ่ะ เราต้องมาดูมิลลิลิตรใช่ไหม ดูตรงนี้นะ ดูข้างหลัง มันเป็น ห้าร้อย มันถึง หนึ่งพัน หรือยัง หรือมันเกิน หนึ่งพัน หรือยัง ห้าร้อย เนี่ยเกิน หนึ่งพัน หรือยัง ถ้าเกิน หนึ่งพัน เราต้องปรับเป็นลิตรใช่ไหม ไม่ถึงทีว่ามันอยู่แค่ ห้าร้อย ใช่ไหม มันยังไม่ถึง หนึ่งพัน เลย เพราะฉะนั้นก็ตอบได้เลย ดอบตอบเลขไทย หกสิบห้า ลิตร กับอะไรคะ ห้าร้อย มิลลิลิตร อ่ะ โอเคนะ ต่อไป ข้อสาม อ่ะ ทำอะไรก่อน ทำมิลลิลิตรก่อน เอาหกใช่ไหมตัวข้างล่าง คูณไปทางจากนี้จากขวาไปซ้าย เอาหกคูณกับแปดเลย ท่องแม่หกเลย หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบ หกหกสามสิบหก หกเจ็ดสี่สิบสอง หกแปดสี่สิบแปด ใส่แปดทด สี่ อ่า ต่อไปหกมันคูณแปดไปแล้วใช่ไหม ตัวต่อไปคือหกคูณอะไร หกคูณกับศูนย์ ครูไนท์บอกแล้วว่าอะไรที่คูณกับศูนย์ก็จะได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นหกคูณกับศูนย์ได้ศูนย์ แต่ต้องบวกกับอะไรด้วยที่ทด บวกกับสี่ที่ทดด้วยกลายเป็น สี่ เพราะว่าศูนย์บวกกับสี่ได้ สี่ โอเคนะ ใครไม่ได้เอาศูนย์ไว้ในใจนับเพิ่มไปอีกสี่ ศูนย์แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่ อ่ะ ต่อไปหกคูณกับศูนย์ไปแล้ว ต่อไปหกคูณกับสาม เอ้ย อ่า ถูกหกคูณกับสาม ท่องแม่หกเลย หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด ใส่ไปเลยไม่ต้องกลัว แต่มันเกินสามหลักแล้วใช่ไหม วิธีการนับว่ากี่หลัก หนึ่ง สอง สาม ถ้าเกินสามหลักใจ ปึ๊บ อ่ะ จบของมิลลิลิตร ต่อไปของอะไรคะ ของลิตร ครูทำการเอาหกมาไว้ตรงนี้ต่อนะ เพื่อจะได้คูณกันง่าย อ่ะ หกคูณกับสองได้เท่าไหร่ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง ใส่สองทด หนึ่ง อ่ะ หกคูณกับสองตรงนี้ไปแล้วใช่ไหม ต่อไปหกคูณกับสองตัวนี้ต่อ ก็หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง เหมือนกัน เพียงแต่ว่าอย่าลืมบวกกับอะไร ทดหนึ่ง อย่าลืมบวกกับทดหนึ่งนะคะ หกคูณสองได้สิบสอง บวกกับทดหนึ่งเป็น สิบสาม อย่าเพิ่งตอบ เราต้องดูก่อนว่ามันต้องเปลี่ยนหน่วยไหม โดยดูที่หน่วยมิลลิลิตร จากที่เขียนเอาไว้ว่าหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร อันนี้มันเกิน หนึ่งพัน หรือยัง ดูก่อน เกินแล้วนี่ไง ใช่ไหม ในหลักพัน นี่เกินมาแล้ว เพราะนั้นเราต้องการทำการย้ายหนึ่งตัวนี้ใช่ไหม เพราะมันถึง หนึ่งพัน แล้ว ย้ายไปบวกกับฝั่งลิตร หนึ่งร้อยสามสิบสอง บวกกับอะไรคะ บวกกับหนึ่ง หามาตั้งบวก สองบวกกับหนึ่งได้ สาม สามมันไม่ได้บวกกับอะไรใช่ไหม ก็ดึงลงมา หนึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้บวกกับอะไรก็ดึงลงมา เปลี่ยนเป็นอะไรคะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม อ่ะ แล้วหนึ่งตัวนี้มันถูกย้ายไปไปบวกกับลิตรแล้วใช่ไหม ในส่วนของมิลลิลิตรมันยังมีอีกไหม ไม่มีแล้ว มันยังเหลืออะไรคะ เหลือแปดร้อยสี่สิบแปด เพราะไอ้แปดร้อยสี่สิบแปดนี้มันเกิน หนึ่งพัน ไหม ไม่เกิน หนึ่งพัน และไม่ถึง หนึ่งพัน ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเราจะย้ายมันไปฝั่งลิตรได้ไหม ไม่ได้ก็มันไว้เหมือนเดิม ก็ทำไมเลยคะ ตอบตอบเลย หนึ่งร้อยสามสิบสาม ลิตร ดูหน่วยด้วยว่าตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหน หนึ่งร้อยสามสิบสาม มันอยู่ฝั่งของลิตรใช่ไหม กับอะไรคะ แปดร้อยสี่สิบแปด มิลลิลิตร ต่อไป ข้อที่ห้า มีคนรู้แล้ว อุ่นนายหนูทำสองสี่หกแน่นอน ใช่ อ่ะเราบวกในส่วนของมิลลิลิตรก่อน เฮ้ย เราคูณในส่วนของมิลลิลิตรก่อน ครูเป็นห่วงเรื่องสูตรคูณมากเลย ต้องท่องให้ได้นี่ต้องแม่แปดแม่เก้านะคะ อ่ะ แปดคูณกับอะไรคะ คูณกับห้าก่อน เพราะวิธีการคูณคูณจากขวาไปซ้าย เริ่มจากแปดคูณกับห้าก่อนว่าอยู่ใกล้ที่สุด แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบสอง แปดห้า สี่สิบ ใส่ศูนย์ทด สี่ แปดคูณห้าไปแล้วใช่ไหม ต่อไปแปดคูณกับสอง แปดหนึ่งแปด แปดสอง สิบหก สิบหก อย่าลืมบวกกับทดสี่เป็น สิบหก บวกกับทดสี่เป็น เฮ้ยเอ้ย ยี่สิบใช่ไหม ถูกไหม แปดมันคูณกับสองได้สิบหก แต่เราต้องบวกกับอะไรด้วย ทดสี่ข้างบนด้วย หกบวกกับสี่ได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกกับหนึ่งได้สอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นยี่สิบใช่ไหม แต่มันใส่ได้แค่ตัวเดียวคือตัวข้างหลัง เราต้องเอาใส่ศูนย์ทด สอง อ่ะ ต่อไปแปดคูณกับสองตัวนี้ต่อ แปดหนึ่งแปด แปดสอง สิบหก แต่เราลืม อย่าลืมบวกกับอะไร ทดสองด้วย หกบวกกับสองได้แปด หนึ่งไม่มีอะไรก็ดึงลงมาเลย เพราะฉะนั้นได้ สิบแปด นักเรียนทดตรงนี้เลยได้เลยนะคะ เวลานักเรียนทำ อ่ะ และทีนี้เรามาดูว่าเกินสามหลักหรือเปล่า ค่อยใส่เครื่องหมายจุลภาค นับจากข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม เกินใส่จุลภาค พอถึงสามหลักแล้ว ทีนี้ เราเพิ่งคูณมิลลิลิตรไปใช่ไหมเราเหลือคูณอะไรคะคูณกับลิตรเพราะฉะนั้นคูณแปดต่อดูให้ดีนะต้องคูณกับแปดเหมือนเดิมนะ ต่อไป เอาแปดตัวข้างล่างคูณกับข้างบนใช่ไหม เราต้องทำเหมือนเดิมคูณจากขวาไปซ้าย แปดคูณแปดได้ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสอง แปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหก แปดแปดเจอแล้วแปดแปดหกสิบสี่ ใส่สี่ทดหก อ่ะสุดท้ายแปดคูณกับหนึ่งได้แปดแต่อย่าลืมบวกกับที่ทดหกเป็นแปดบวกทดหกเป็นสิบ สี่ ใส่เลยสิบสี่แต่อย่าเพิ่งตอบดูก่อนว่ามันสามารถเปลี่ยนหน่วยได้ไหม หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เราต้องมาดูตรงมิลลิลิตรใช่ไหมว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นลิตรไหมมันเกิน หนึ่งพัน หรือยังในส่วนของมิลลิลิตร เกินนี่เกิน เกินแล้วใช่ไหมไอ้เลขหนึ่งเนี่ยมันเป็น หนึ่งพัน แล้วมันเกินมา ร้อยหนึ่งพันสองพันสามพันเราก็ต้องเปลี่ยนไปฝั่งลิตรเพราะมันเกิน หนึ่งพัน มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเกินมาแค่หนึ่งใช่ไหมเราก็เปลี่ยนไปบวกกับอะไรเรื่อยๆ บวกกับสี่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเรามาทดต่างหากว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยบวกกับอะไรคะ บวกกับหนึ่ง หนึ่งมาจากไหนหนึ่งตัวนี้มันมาจากมิลลิลิตร สี่บวกกับหนึ่งได้ห้าสี่ไม่ทดกับอะไรลงมาลงมาเพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่เลขใหม่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าลิตร กับอีกเท่าไหร่คะอันนี้เอาหนึ่งมาอีกไหมไม่เพราะมันถูกย้ายไปฝั่งลิตรแล้วใช่ไหมเราเหลือแค่อะไรคะแปดร้อยเพราะแปดร้อยมันเกิน หนึ่งพัน ไหม ไม่เกินเพราะฉะนั้นยังคงไว้เหมือนเดิมถ้าไม่ถึง หนึ่งพัน ไม่ต้องย้ายไปฝั่งลิตร ต้องถึง หนึ่งพัน ขึ้นไปเท่านั้นถึงจะย้ายไปฝั่งลิตรได้ อ่ะตอบเลยรอบตอบหนึ่งร้อยสี่สิบห้าลิตร กับแปดร้อยมิลลิลิตร นี่คือการคูณ ต่อไป การหาร อาจจดไปนะคะ ต่อไปเราจะทำในเรื่องของการหารครูดูก่อนอันไหนอันไหนยากจะทำอันยากให้ อ่ะ ฝั่งนี้แล้วกัน อ่ะ ทีนี้ ในการหารเนี่ยมันจะต่างจากตรงอื่นตรงที่เราต้องหารจากข้างหน้าก่อนถ้าตรงอื่นจากข้างหลังใช่ไหมอันนี้เราต้องไปดูที่หน่วยลิตรก่อน เดี๋ยวครูจะจดไว้แบบเดิมนะหนึ่งลิตร เท่ากับหนึ่งพันมิลลิลิตรไม่รู้ว่าลืมไปแล้วหรือยัง ห้ามลืมนะ สำคัญนะคะ หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร อ่ะ เริ่มเลย เวลาหารคุณไนท์บอกแล้วว่าคุณทำข้อสองนะ เวลาหารให้หารจากฝั่งหน่วยใหญ่ก่อนก็คือหน่วยลิตร แล้วหารทีละตัว เอาห้าไปหาร หนึ่งก่อนเนี่ย หนึ่งก่อน หารสั้นนะ ใครไม่ได้หารสั้นไปตั้งหารยาวเลย ห้ามันคูณอะไรได้หนึ่งมีไหม ไม่มีใส่ ศูนย์ ต่อไป พอไม่มีใช่ไหม เปิดต่อไปเป็นเลขสิบสอง ห้าคูณอะไรได้สิบสองมีไหม ไม่มีเอาใกล้เคียง ห้าหนึ่งห้า ห้าสอง สิบ เพราะฉะนั้น สิบสอง ลบกับสิบ เหลือ สอง ใส่สองไว้ข้างบน สองตัวนี้ที่เป็นเศษอะใส่ไว้ข้างบนสอง อ่ะ ทีนี้ต่อไป อ่ะ ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบห้าคะ ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า จบ ต้องยี่สิบห้านะ ต้องเอาทดข้างบนเนี่ยไปคูณกับไปต่อกับห้ากลายข้างล่างกลายเป็นยี่สิบห้านะคะ อ่ะ แล้วเราก็เอาต้องเอาห้าคูณอะไรได้ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่าห้าตรงเนี้ยคูณกับห้าได้ยี่สิบห้า จบแล้วของส่วนลิตร ครูจะสอนเร็วแล้วนะ เพราะว่าครูสอนไปแล้วสองเรื่องถูกไหมในส่วนของการหาร อ่ะ ต่อไปมิลลิลิตรบ้าง เพราะว่าลิตรจบแล้วใช่ไหม มิลลิลิตรเอาห้าไปหารต่อเลย ต่อเลขอะไรคะ เลขข้างหน้าก่อนเลขเจ็ดใช่ไหม เอาถ้าไม่มีห้าคูณอะไรได้เจ็ดไม่มีใกล้เคียงคือ ห้าหนึ่งห้า ใส่หนึ่งข้างล่างก่อนนะ ห้าหนึ่งห้า แต่มันไม่ใช่ห้าใช่ไหมตรงนี้มันเป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นเราเอามาลบกันก่อน เจ็ดลบกับห้าเหลือสอง เราจะใส่สองตรงไหน ใส่สองข้างบน เจ็ด พอเรื่องนี้เป็นเรื่องของเจ็ดข้างบนใช่ไหม แล้วทำไงต่อ วง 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 อ่ะ วงสองกับศูนย์ ตัวถัดไป เพราะว่าเจ็ดเราจัดการไปแล้วใช่ไหม กลายเป็นอะไรคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อไปเอาห้าตัวนี้ไปหารยี่สิบต่อ ยี่สิบนะคะ ต้องนับสองขึ้นข้างบนก่อน ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบคะ ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ ใส่เลย หมดแล้วใช่ไหม ยี่สิบ พอดีเป๊ะ ต่อไป ห้าตัวนี้เหลือห้าสุดท้าย ห้าคูณอะไรได้ห้าคะ ห้าหนึ่งห้า แค่นี้เอง นี่คือวิธีการหาร ใครไม่ได้ทักมาเลยส่วนตัว อ่า ทีนี้ เราต้องเปลี่ยนหน่วยไหม ถามก่อน มาดูก่อน หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรใช่ไหม ต้องมาดูช่องมิลลิลิตรว่าเกิน หนึ่งพัน ไหม มีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเอง มันเกิน หนึ่งพัน ไหมคะ ไม่เกิน เพราะฉะนั้นเราตอบเลย ศูนย์ข้างหน้าตัวนี้เอาไหมนี่ ไม่เอา ตอบ ยี่สิบห้า ลิตร กับอีกเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิลิตร อ่ะ อ่ะต่อไป ครูมาข้อข้อสามให้นะเพราะว่ามันนักเรียนน่าจะงงแน่เลย อ่ะหารจากตัวข้างหน้าก่อนถูกไหมคะแต่ว่าสี่คูณอะไรได้สามมีไหม ไม่มีนะสิ จะทำยังไงดี ถ้าหาแล้วไม่มีให้เปลี่ยนจากลิตรไปเป็นอะไรคะ มิลลิลิตรเลยเพราะว่าสี่เวลาการหารเนี่ยคุณได้ย้ำเสมอแล้วนะว่า หารจากตัวฝั่งมากสุดก่อนก็คือฝั่งลิตรหน่วยมากอะก็คือหน่วยลิตรมันจะไม่เหมือนกับการบวกลบคูณนะคะถ้าบวกลบคูณเนี่ยเวลาเราทำอะ เห็นไหมเราจะทำกับฝั่งมิลลิลิตรก่อนซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดก่อนแต่ว่าการหารเนี่ยเป็นเป็นหน่วยเป็นเรื่องเดียวเลยที่เราต้องทำจากข้างหน้าก่อน ทีนี้สี่คูณอะไรได้สามมันไม่มีใช่ไหม วิธีการเดียวเลยที่เราจะต้องจบปัญหาในเรื่องของตรงนี้คือเราต้องทำการย้ายสามไปฝั่งไหนคะไปฝั่งมิลลิลิตร เพื่อที่จะได้เอาไปหารกันได้แต่ทีเนี้ย เราต้องไปดูก่อนในการเปลี่ยนหน่วยว่าหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรใช่ไหมเราจะย้ายไปตั้งกี่ลิตรตั้งสามลิตรเนี่ยในการผ่านการเวลาไปหน่วยมิลลิลิตรเนี่ยจากลิตรเป็นมิลลิลิตรต้องเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน แต่นี่มันมีเท่าไหร่ สามลิตรเพราะฉะนั้น หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรถ้าสามลิตรจะเท่ากับเท่าไหร่คะ สามพัน มิลลิลิตรอ่ะครูเริ่มทำการย้ายแล้วนะ ตัวนี้ครูจะทำการย้ายไปฝั่งมิลลิลิตรจากสามลิตรกลายเป็น สาม พัน ทันไหม เพราะหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรอยู่ๆเธอจะย้ายสามไปแล้วสามตรงนี้กลับมาเป็นสามเหมือนเดิมได้ไหมไม่ได้มันต้องเปลี่ยนเป็นอะไร สามพัน เพราะหน่วยต่างกันในการย้ายมันต้องเปลี่ยนและตัวนี้หายไปแล้วไหมหายไปแล้วเพราะครูทำไมคะครูทำการย้ายสามลิตรตรงนี้ไปเป็น สามพัน มิลลิลิตรเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นฝั่งลิตรมีไหม ไม่มีแล้วหมดแล้ว เราก็ต้องเอาสี่ไปหารกับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อตัวแรกคืออะไร สามตัวข้างหน้าใช่ไหมสี่คูณอะไรได้สามมีไหมไม่มีใส่ ศูนย์แล้วถัดไปเป็นอะไรสามสิบเอ็ด สี่คูณอะไรได้สามสิบเอ็ดมีไหม ไม่มีใกล้เคียงคือสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสอง สี่ เก้าโอ้ยเกินเกิน สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดใช่ไหมเพราะว่าถ้าสี่ แปดมันสามสิบหก สี่ เจ็ด แต่สี่ เจ็ดมันไม่ใช่สามสิบเอ็ดนี่เราต้องเอามาลบกันก่อนใช่ไหมสี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ทำไมเราถึงไม่เอาสี่ แปดเพราะถ้าสี่ แปดมันสามสิบสองมันเกินไหมมันจะเลิกกับสามสิบเอ็ดได้ยังไง ใช่ไหมอ่ามันต้องเอาตัวที่ใกล้เคียงที่สุดและน้อยกว่าตัวนั้นตัวที่เราต้องการหาเนี่ยมันต้องน้อยกว่าสามสิบเอ็ดเพราะนั้นครูเลยเอาสี่คูณกับเจ็ดได้ยี่สิบแปดเอามาลบกันก่อน เจ็ดลบแปดเหลือ สาม สองลบสองเหลือศูนย์ไม่ใส่ ใส่สามตใส่สามที่ทดตรงนี้ตรงไหน ตรงไหนคะ ตัว ข้างบนหนึ่ง ตรงนี้ ดูให้ดีนะ อ่ะ ต่อไป สี่คูณอะไรต่อ อย่าลืมวงก่อน วงอย่างนี้นะคะ เวลาวง เพราะหนึ่งตรงนี้มันเจ็ดไปแล้วใช่ไหมตัวเนี้ย อ่ะ ต่อไปสี่คูณอะไรได้สามสิบสองใช่ไหมนี่เลขสามนะสามสิบสอง สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสิบสอง หมดเกลี้ยงไหม หมด หมดแล้วใช่ไหมเอาตัวต่อไปคืออะไรสี่ สี่คูณอะไรได้สี่คะง่ายมาก สี่หนึ่งสี่ ตัวนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะต้องเปลี่ยนหน่วยไหม ดูที่หน่วยมิลลิลิตรใช่ไหมหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ไอเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ยมันเกิน หนึ่งพัน ไหม อันนี้ไม่เอา ไม่เกิน เพราะฉะนั้นทำไมเลย ตอบเลย เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด หน่วยเป็น มิลลิลิตร แค่นี้ อาการบ้าน ครูใจดี ครูไม่สั่งการหารเยอะ เอาแค่สี่ข้อพอ ดีไหม นักเรียนจะได้พักบ้าง การบ้านหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแต่การคูณต้องได้นะคะ และ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยข้อ หนึ่งถึง สี่ อีกรอบหนึ่งการบ้านหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคือตรงนี้หมดเลยนะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าต้องทำหมด และหนึ่งร้อยสามสิบคือหน้านี้ หนึ่งร้อยสามสิบแต่ให้ทำเฉพาะข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่พอ โอเคนะเข้าใจดี ถ้าสงสัยตรงไหนทักมาถามได้เลยโอเคนะคะแต่ต้องจำให้ได้แล้วนะว่าหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะเพราะว่าคลิปหน้าจะไปต่อเรื่องของโจทย์ปัญหาและ